สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสั่งรื้อ SKYVIEW CAFE คาเฟ่ดังจันทบุรีเมียเก่าเมียใหม่ไปเคลียร์กันเองกรณีศึกชิงคาเฟ่ดังจันทบุรี SKYVIEW CAFE หลังจากที่ทางเมียเก่าเมียใหม่ต่างออกมากางหลักฐานเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของของคาเฟ่ริมหน้าผากาแฟหลักสิบกับวิวหลักล้านหลังเกิดเหตุการณ์สามีเสียชีวิตซึ่งก็ได้มีการออกคำสั่งปิดคาเฟ่ดังกล่าวเป็นการถาวรตั้งแต่วันที่ 12 มิถุนายน 66 ที่ผ่านมาเนื่องมาจากการก่อสร้างไม่ได้รับอนุญาตทำให้บริเวณดังกล่าวอาจเป็นอันตรายโดยเป็นหนังสือคำสั่งจากองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเปิดล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีสั่งรื้อถอนอาคารและสิ่งปลูกสร้างพร้อมเตรียมเอาผิดเจ้าของคาเฟ่โดยทางเพจข่าวจันทบุรีได้เปิดเผยความคืบหน้าล่าสุดว่าเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ศาลากลางจังหวัดจันทบุรีนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีให้สัมภาษณ์กรณีเรื่อง SKYVIEW CAFE เกาะเปิดอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรียืนยันเจ้าของหรือผู้ครอบครองอาคารที่ฝ่าฝืนในเรื่องการก่อสร้างโดยไม่ได้รับอนุญาตและฝ่าฝืนคำสั่งของเจ้าพนักงานที่ให้รื้อถอนและระงับการใช้อาคารทั้งนี้จะมอบหมายให้โยธาธิการจังหวัดแจ้งความเอาผิดตามพรบควบคุมอาคารและดำเนินการโดยไม่ได้รับอนุญาตขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ